สวัสดีครับ ประวัติศาสตร์ข้างหมอนก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับนะครับ วันที่อัดเทปเนี่ยเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนสิงหานะฮะ ตอนนี้ประเทศไทยเราก็กำลังประสบปัญหาซึ่งเคยเกิดมาก่อนแล้วก็เกิดซ้ำๆกันอยู่บ่อยครั้งนะครับ ก็คือเกิดน้ำท่วมนะฮะ เกิดน้ำท่วมทางบริเวณภาคเหนือของประเทศไทยเนาะ แล้วก็มันก็จะมีน้ำที่เริ่มท่วมลงมาทางตอนใต้ คืออย่างนี้นะครับ เราต้องเข้าใจอย่างนี้ก่อนว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีเมืองต่างๆเนี่ยอยู่ริมแม่น้ำ โดยที่แม่น้ำใหญ่สุดของประเทศไทยเนี่ยมันก็คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ซึ่งแม่น้ำเจ้าพระยาจะรับน้ำจากทางภาคเหนือทั้งหมด เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่าเอ๊ะทำไมเวลาเราอ่านประวัติศาสตร์เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นชื่อเมืองแถบอีสาน เราจะไม่ค่อยเห็นชื่อเมืองแถบหลังโคราชไปเลยสกลนครอะไรเงี้ยร้อยเอ็ดอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นในประวัติศาสตร์ของอยุธยาสักเท่าไหร่ ส่วนหนึ่งที่มันเกิดขึ้นอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าการคมนาคมมันไม่สะดวกคือภาคอีสานเนี่ยมันจะอยู่ที่ราบสูง ซึ่งจุดที่เป็นที่ราบสูงเนี่ยมันก็จะผ่าดงพญาไฟ ดงพญาไฟก็คือแถวๆเขาใหญ่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็ขึ้นที่ราบไปจนถึงโคราช หลังจากนั้นมันก็จะเป็นที่ราบสูง แล้วก็จะค่อยๆลาดออกไปด้านแม่น้ำโขงทางประเทศลาวด้านนู้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ากรุงศรีอยุธยาเนี่ยมันไม่มีความสัมพันธ์ทางการขนส่งโดยแม่น้ำกับภาคอีสาน พอมันไม่มีความสัมพันธ์ทางการขนส่งทางแม่น้ำกับภาคอีสานเนี่ยมันก็เลยทำให้บทบาทระหว่างภาคกลางก็คือแถวๆกรุงศรีอยุธยากรุงสุโขทัยเนี่ยไปสัมพันธ์กับภาคอีสานเนี่ยก็คือแถวโคราชเป็นต้นไปมันไม่โดดเด่นมันไม่เหมือนกับภาคเหนือ ทีเนี้ยจากปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เรามีน้ำท่วมภาคเหนืออยู่นะครับตอนนี้ภาคเหนือเนี่ยถ้าเราดูในแผนที่นะครับภาคเหนือเนี่ยมันจะมีฝั่งตะวันตกกับฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันตกคือฝั่งไหนฝั่งตะวันตกก็คือฝั่งของเชียงใหม่นะฮะจังหวัดใหญ่ๆโดยเฉพาะตรงแถบล้านนาเนี่ยมันก็จะเป็นจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดแม่ฮ่องสอนจังหวัดลำปางจังหวัดลำพูนแล้วก็ลงมาจังหวัดตากนะครับโดยที่ทางเชื่อมต่อกับกรุงศรีอยุธยาทางแม่น้ำเนี่ยมันจะเชื่อมกันทางแม่น้ำปิงนะฮะแม่น้ำปิงเนี่ยมันจะไหลจากแถวแถวเชียงใหม่มารวมกับแม่น้ำวังแถวแถวจังหวัดตากแม่น้ำวังนี้ก็คือแม่น้ำที่อยู่ประจำจังหวัดลำปางอะเนาะก็จะไหลรวมกับแม่น้ำวังมาที่จังหวัดตากหลังจากนั้นก็จะไหลมาเรื่อยนะฮะสุดท้ายก็มาสบกับแม่น้ำน่านที่ปากน้ำโพที่เราเรียกว่าปิงวังยมน่านจบกันเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะคือแม่น้ำวังอ่ะมันรวมกับแม่น้ำปิงตั้งแต่จังหวัดตากละนะครับมันก็จะมีแม่น้ำสายเดียวแล้วเขามักจะเรียกตามแม่น้ำสายใหญ่ซึ่งระหว่างแม่น้ำวังกับแม่น้ำปิงเนี่ยแม่น้ำปิงมันใหญ่กว่าเขาก็จะเรียกแม่น้ำเส้นเนี้ยว่าแม่น้ำปิงนะครับหลังจากวังผสมกับปิงแล้วทีนี้มันมีฝั่งตะวันออกฝั่งตะวันออกคือฝั่งไหนคือฝั่งเชียงรายนะครับเชียงรายพะเยาแพร่ น่านอะไรพวกนี้คือฝั่งตะวันออกนะฮะโดยที่ฝั่งตะวันออกเนี่ยจะมีแม่น้ำสำคัญสองสายนะครับก็คือแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่านเนี่ยก็จะบรรจบกันในจังหวัดพิษณุโลกนะครับหลังจากนั้นก็จะเรียกแม่น้ำน่านมาตลอดเพราะฉะนั้นแม่น้ำที่มาเจอกันที่นครสวรรค์เนี่ยมันก็คือแม่น้ำปิงกับแม่น้ำน่านนะครับโดยที่แม่น้ำยมก็จะรวมกับแม่น้ำน่านมาก่อนทีเนี้ยด้วยความที่เรามีแม่น้ำสำคัญสี่สายเนี่ยตอนนี้ต้องเข้าใจก่อนทางภาคเหนือฝั่งตะวันออกเนี่ยมันก็มีอีกสองก้อนเช่นกันก้อนหนึ่งน้ำอ่ะมันจะลาดไปทางแม่น้ำโขงนะครับเช่นจังหวัดเชียงรายเนี่ยมันจะมีแม่น้ำกกแม่น้ำกกเนี่ยมันจะไหลไปลงแม่น้ำโขงตรงนั้นเขาเรียกสบกกนะฮะที่อำเภอเชียงแสนที่เราเคยคุยกันคลิปที่แล้วนะฮะสบอิงแม่น้ำอิงก็คือจากจังหวัดพะเยาเนี่ยจะไหลลงไปที่แม่น้ำโขงเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาน้ำท่วมจังหวัดเชียงรายน้ำท่วมจังหวัดพะเยาเนี่ยน้ำทั้งหมดเนี่ยมันจะไหลไปลงแม่น้ำโขงมันจะไม่ได้ไหลมาลงที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็น้ำก้อนนี้มันจะไม่ท่วมเมืองที่ติดกับเจ้าพระยาเช่นกรุงเทพนนทบุรีอะไรเงี้ยไม่ท่วมแน่นอนนะครับแต่ว่าจังหวัดน่านนี่แปลกหน่อยจังหวัดน่านเนี่ยมันจะมีอยู่สอง sector นะครับ sector ที่เป็นอำเภอเมืองน่านเนี่ยมันจะติดต่อกับแม่น้ำน่านโดยตรงน้ำที่ท่วมจังหวัดน่านเนี่ยมันจะไหลลงแม่น้ำน่านนะครับแล้วก็ไหลลงมาถึงอยุธยานี่แหละมาถึงกรุงเทพนะครับส่วนน้ำที่อยู่แถวๆอำเภอบ่อเกลืออำเภอปัวพวกนี้มันจะไหลลงแม่น้ำโขงนะฮะเพราะฉะนั้นน้ำในจังหวัดน่านก็จะแบ่งเป็นสองก้อนตอนนี้เราเห็นน้ำท่วมที่อำเภอเมืองของจังหวัดน่านก็แปลว่าน้ำก้อนนี้มันจะไหลลงแม่น้ำน่านแล้วก็ลงเจ้าพระยาลงมาแต่ว่าทุกครั้งที่มีน้ำท่วมเราจะได้ยินอยู่จังหวัดหนึ่งที่ท่วมซ้ำท่วมซากท่วมมาตลอดนั่นคือจังหวัดสุโขทัยซึ่งจังหวัดสุโขทัยนี่มีอุทยานประวัติศาสตร์สองแห่งที่หนึ่งก็คือศรีสัชนาลัยนะคะอีกที่หนึ่งก็คือสุโขทัยทั้งสองที่เนี่ยไม่ท่วมเลยทั้งสองที่ไม่มีอาการน้ำท่วมเกิดขึ้นเลยเพราะว่าการเลือก location ของคนที่เขาสร้างเมืองเนี่ยดีมากวันนี้เราจะพูดถึงเมืองศรีสัชนาลัยกันนะครับจะเล่าประวัติคร่าวๆอย่างนี้ก่อนคือศรีสัชนาลัยเนี่ยมันอยู่แม่น้ำยมแม่น้ำยมเนี่ยมันเป็นแม่น้ำที่ติดต่อลงมาจากจังหวัดแพร่นะฮะเพราะฉะนั้นแม่น้ำยมเนี่ยต้นน้ำเขาอยู่จังหวัดไหนผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าตัวแม่น้ำเนี่ยที่เริ่มดูเป็นแม่น้ำแล้วก็มีบทบาทในการขนส่งเนี่ยเขาอยู่ที่จังหวัดแพร่นะฮะหลังจากนั้นนะแม่น้ำยมก็จะไล่มาเรื่อยนะครับแล้วก็ไปประจบกับแม่น้ำน่านที่พิษณุโลกเข้าใจว่าน่าจะแถบแถบอำเภอบางระกำหรืออะไรเงี้ยนะแต่ไม่แน่ใจเท่าไหร่หรอกนะครับแม่น้ำยมเนี่ยมันเป็นแม่น้ำสายเดียวในปิงวังยมน่านเนี่ยที่ไม่มีเขื่อนกำกับนะฮะอันอื่นก็จะมีเขื่อนหมดเลยแม่น้ำน่านก็มีเขื่อนแม่น้ำปิงก็มีเขื่อนแม่น้ำวังไม่ต้องมีเขื่อนเพราะมันเล็กมากแต่จริงๆก็มีนะรู้สึกจะเขื่อนลำปาวแล้วมั้งเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าแม่น้ำยมเนี่ยเป็นแม่น้ำสายเดิมตามธรรมชาตินะครับทีเนี้ยมันก็จะมีเมืองที่ตั้งอยู่ริมน้ำยมที่ประชิดกับแม่น้ำยมเลยเนี่ยคือเมืองศรีสัชนาลัยนะครับในขณะที่เมืองสุโขทัยเนี่ยอยู่ห่างจากตัวแม่น้ำยมมาประมาณสิบห้ากิโลเนาะก็คือมันเป็นที่ลาดลุ่มมันค่อยๆลาดขึ้นเดี๋ยวเราจะพูดในคลิปหน้าถ้าเขายังไม่หายน้ำท่วมนะครับ แม่น้ำยมเนี่ยมันก็จะไหลลงมาทีนี้คำถามคือทำไมเอ๊ะเมืองศรีสัชนาลัยตั้งอยู่นี้จะบอกก่อนว่าเมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยมันเป็นเมืองที่เก่ามากนะฮะก็คือเดิมๆเนี่ยมันมีเมืองเดิมสุดเลยเนี่ยเรียกว่าเมืองเฉลียงเจ้าเมืองเฉลียงเนี่ยมันเป็นเมืองที่อยู่ตรงโค้งน้ำของแม่น้ำยมเลยนะครับซึ่งไอ้โค้งน้ำอันเนี้ยดูทรงแล้วมันก็คือมันล้อมแทบจะหนึ่งร้อยแปดสิบองศามันเหลือแค่เวิ้งนิดเดียวซึ่งเวิ้งอันเนี้ยมันเป็นเหมือนอยากให้ดูในแผนที่นะฮะก็คือว่าเมืองเฉลียงเนี่ยมันจะอยู่ตรงปลายตรงพระธาตุเฉลียงอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่ขนาดเล็กซึ่งถูกล้อมด้วยน้ำทั้งหมดและทางเข้ามันเนี่ยจะแคบมากนะครับก็คือทางเข้าเมืองเฉลียงเนี่ยมันไปได้ทางเดียวแล้วมันแคบเพราะฉะนั้นเนี่ยแม่น้ำล้อมรอบแทบจะหนึ่งร้อยแปดสิบองศาแถวทางแคบเนี่ยแปลว่าตัวเมืองเฉลียงเนี่ยมันจะมีความสามารถในการป้องกันตัวสูงมากนะฮะมันมีความสามารถในการป้องกันตัวสูงมากมีความสามารถในการรับศึกสูงมากเพราะว่าคนที่จะบุกมาที่เมืองเฉลียงได้เนี่ยมันต้องข้ามแม่น้ำยมมาไม่ว่าด้านซ้ายด้านขวาด้านหน้าด้านหลังต้องข้ามแม่น้ำยมมาหมดเลยซึ่งทำให้ลำบากในการข้ามมาเพื่อจะทำศึกอย่าไปนึกภาพว่าเอ๊ะแม่น้ำอันนิดเดียวแล้วเราทำสะพานข้ามนะไม่ใช่นะครับคือเวลาเราจะข้ามจริงๆเนี่ยศัตรูเขาก็จะยิงนู่นยิงนี่ใส่เราใช่ไหมล่ะแล้วสมมุติเรามาด้วยสัตว์อาวุธเช่นมาด้วยม้าด้วยช้างสัตว์พวกนี้มันจะไม่มีประโยชน์เลยพอเจอแม่น้ำเนี่ยมันข้ามมาไม่ได้ใช่ไหมฮะหรือเราจะใช้วิธียิงธนูมันก็ไม่สามารถยิงข้ามแม่น้ำไหวเพราะแม่น้ำมันกว้างเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าไอ้แม่น้ำที่กลายเป็นคูเมืองโดยธรรมชาติของแม่น้ำยมตรงเมืองเฉลียงเนี่ยมันเข้มแข็งมากนะครับแต่ในความเข้มแข็งของมันก็มีจุดอ่อนก็คือมันแคบพอมันแคบเมื่อประชากรมันขยายตัวขึ้นมากๆเนี่ยพื้นที่ในตัวเวิ้งน้ำยมตรงเนี้ยที่มันเป็นเมืองเฉลียงเนี่ยมันแคบมันไม่เพียงพอที่จะสร้างสถานที่สำคัญสร้างค่ายทหารสร้างอะไรที่เป็นหน่วยงานราชการที่จะปกครองได้เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดท้ายแล้วเมืองเฉลียงเนี่ยมันก็จะถูกย้ายออกมานิดนึงนะครับประมาณสองกิโลมาตรงที่เมืองตัวเมืองศรีสัชนาลัยที่เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ตอนนี้แหละเพราะนั้นเราจะเห็นว่าศรีสัชนาลัยกับเฉลียงเนี่ยจริงๆมันเป็นเมืองซ้อนกันโดยเมืองเฉลียงเก่ากว่าก่อนที่จะมาถึงศรีสัชนาลัยอยากให้แวะชมที่หนึ่งฮะก็คือวัดเจ้าจันทร์นะครับวัดเจ้าจันทร์เนี่ยมันเป็นวัดที่พอเข้าไปปั๊บเนี่ยมันจะมีหลุมศพโบราณซึ่งแบบอายุเป็นพันปีไอ้หลุมศพโบราณเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่ามันมีการตั้งถิ่นฐานของคนตรงบริเวณเวิ้งน้ำตรงนี้มานานละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเมืองเฉลียงมันเก่ากว่าสุโขทัยอีกนะในช่วงแรกๆเนี่ยของการตั้งอาณาจักรสุโขทัยเมืองสุโขทัยกับศรีสัชนาลัยเนี่ยมันก็เป็นเมืองคู่เมืองแฝดก็คือหมายความว่ามีความสำคัญพอๆกันแต่เมื่อการค้ามันเจริญขึ้นแล้วเนี่ยสุโขทัยมันก็เติบโตมากกว่าทีนี้เราย้อนมาที่เมืองศรีสัชนาลัยนะครับศรีสัชนาลัยเนี่ยมันจะออกห่างมาจากเมืองเฉลียงนิดหนึ่งไอ้เมืองศรีสัชนาลัยที่เราพูดถึงตอนนี้มันก็คือบริเวณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยนั่นแหละนะครับเป็นเมืองที่สวยมากเอาจริงๆนะมันเป็นเมืองขนาดเล็กที่น่าจะสวยที่สุดโดยเฉพาะใครที่ชอบเรื่องภูมิสถาปัตย์เนี่ยถ้าไปดูเนี่ยมันจะสวยมากแม่น้ำยมเนี่ยมันท่วมทุกที่นะแต่ศรีสัชนาลัยที่อยู่ริมน้ำยมเนี่ยมันไม่ท่วมแปลกนะไม่แปลกครับเพราะว่าศรีสัชนาลัยเนี่ย จริงๆโดย location ของเขาเนี่ยนะครับมันเป็นการเลือกผังเมืองที่ดีมากคือศรีสัชนาลัยตรงแม่น้ำยมอะครับจริงๆมันมีภูเขาลูกนึงตัดผ่านไอ้ภูเขาลูกที่ตัดผ่านแม่น้ำยมเนี่ยมันก็ยุบตัวลงไปก่อนถึงแม่น้ำยมเพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะสุโขทัยมันอยู่โค้งด้านในของแม่น้ำซึ่งมีความสูงของตลิ่งสูงมากนะฮะมันเลยทำให้ศรีสัชนาลัยเนี่ยไม่ว่าน้ำจะมาสูงแค่ไหนแม่น้ำยมจะสูงแค่ไหนมันก็ไม่เคยท่วมมาถึงอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัยเลยเพราะเมืองมันเนี่ย safety จากการน้ำท่วมมากเพราะว่ามันสูงเพราะมันอยู่ในโค้งในอันที่สองคือมันเป็นที่ดินประมาณบริเวณเชิงเขาอะจริงๆมันคืออยู่บนเขาทีเนี้ยทำไมศรีสัชนาลัยต้องย้ายจากเฉลียงมาอยู่ตรงนี้ก่อนเพราะไอ้ความที่มีภูเขาตัดผ่านเนี่ยครับมันเลยทำให้เกิดแนวหินขึ้นซึ่งปัจจุบันเนี้ยเราจะไม่เห็นแนวหินนี้แหละนะครับไอ้แนวหินที่ขวางตัดกลางแม่น้ำเลยเนี่ยเขาเรียกว่าแก่งหลวงถ้าเราไปเที่ยวศรีสัชนาลัยตอนนี้เราปั่นจักรยานไปเราก็จะเห็นแก่งหลวงไอ้แก่งหลวงแก่งเนี้ยมันทำตัวเป็นเขื่อนมันจะมีอย่างเงี้ยครับที่แถวแถวสี่พันดอนแม่น้ำโขงเนี่ยมันจะกลายเป็นเขื่อนย่อยๆขนาดหนึ่งนะฮะไอ้เขื่อนย่อยๆอันเนี้ยมันมีความสำคัญยังไงเขื่อนย่อยๆอันเนี้ยมันกั้นน้ำเหมือนเป็นฝายทดน้ำขนาดใหญ่อะครับถ้าเขื่อนเดี๋ยวนี้มันจะหน้าตาเหมือนเขื่อนเจ้าพระยาคือเป็นตัวควบคุมระดับน้ำต้นน้ำกับปลายน้ำเพราะฉะนั้นน้ำที่ก่อนถึงเมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยมันจะโดนทดน้ำไว้ตลอดเพราะฉะนั้นน้ำมันจะมีเต็มเส้นมีความสูงตลอดนะฮะไม่มีช่วงน้ำแล้งแล้วเมื่อเราล่องเรือมาจากเมืองแพร่เนี่ยมันก็จะมาถึงได้แค่ตรงศรีสัชนาลัยนี่แหละเพราะมันมีแก่งหินขวางอยู่แก่งหินอันนี้มันทำให้เราไม่สามารถล่องเรือตรงไปที่กรุงศรีอยุธยาได้เลยเพราะฉะนั้นมันต้องมีการเปลี่ยนถ่ายสินค้าคือหมายความว่าต้องเอาสินค้าลงจากเรือลำเดิมนะครับเพื่อไปรับเรือลำใหม่ที่อยู่ใต้แก่งหินลงไปเนี่ยหรือไอ้แก่งหลวงอันเนี้ยทำให้เกิดด่านธรรมชาติพอเกิดด่านธรรมชาติปุ๊บเนี่ยแปลว่าสินค้าต้องขนลงแปลว่าจะต้องมีการจ่ายภาษีเกิดการค้าขึ้นอย่างในอยุธยาครับอยุธยาเนี่ยมันเป็นแม่น้ำเรียบๆเลยเวลาเขาจะดักเรือให้ไม่สามารถผ่านไปได้ควบคุมการผ่านด่านเนี่ยเขาต้องใช้โซ่เส้นใหญ่ๆขึงแม่น้ำเจ้าพระยาไว้ถ้าปัจจุบันมันก็อยู่แถวๆตรงกองบัญชาการกองทัพเรือเมื่อก่อนตรงนี้มันจะมีโซ่ใหญ่ๆขังไว้นะครับแต่ว่าที่ศรีสัชนาลัยไม่ต้องเลยมีแก่งหินโดยธรรมชาติซึ่งแก่งหินเนี่ยมันทดน้ำตลอดเพราะฉะนั้นการเดินเรือเนี่ยมันจะต้องไม่ผ่านแก่งหินอันนี้มันก็ต้องเดินเรือลงมาเพราะฉะนั้นเมื่อต้องขนสินค้าลงมันก็เกิดเมืองขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าสินค้าเนี่ยมันเกิดการซื้อขายแลกเปลี่ยนมีคนเอาสินค้ามาขายเพิ่มสินค้าบางอย่างถูกซื้อออกไปสินค้าบางอย่างต้องเดินทางต่อไปถึงกรุงศรีอยุธยาก็ต้องเปลี่ยนเรืออันใหม่ที่อยู่ใต้แก่งหินเพราะฉะนั้นมันจะทำการค้าได้เก็บด่านได้มันจึงเกิดเป็นชุมชนเมืองศรีสัชนาลัยเนี่ยมีแก่งหลวงเนี่ยอยู่นานมากจนถึงสมัยรัชกาลที่ห้านะครับตอนสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยมันมีฝรั่งมาทำธุรกิจตัดไม้ทำสัมปทานไม้เนี่ยอยู่แถวๆจังหวัดแพร่แล้วเวลาเขาล่องซุงมาเขาจะมาติดไอ้แก่งหินอันเนี้ยเขาก็เลยขอ อนุญาตในการระเบิดแก่งหินนี้ออกเพื่อให้สามารถล่องซุงมาให้ถึงกรุงเทพได้ตรงๆเลยแก่งหินนี้มันก็เลยหายไปที่น่าเสียดายที่สุดคือมันไม่มีรูปเก็บไว้เลยตอนนี้เรารู้แล้วล่ะว่าศรีสัชนาลัยเนี่ยเป็นเมืองขึ้นมาได้เพราะว่ามันมีแก่งหินที่เรียกว่าแก่งหลวงเนี่ยถ้าอยากดูรูปประกอบก็คือไปดูแก่งหลีผีของแม่น้ำโขงนะครับอ่าอันเนี้ยโอเคเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตัวเมืองมันก็สวยมากมันเป็นเมืองที่เขาเรียกว่ามีเขาล้อมเมืองและเมืองล้อมเขาหมายความว่าศรีสัชนาลัยเนี่ยเขาเรียกเมืองป้อมคำว่าเป็นเมืองป้อมคืออะไรเป็นเมืองที่มีความเข้มแข็งในการต่อสู้มากทุกครั้งที่พม่าจะมาบุกหรือล้านนากับอยุธยาจะตีกันเนี่ยมันจะต้องมายึดศรีสัชนาลัยให้ได้ก่อนทำไมเหรอเพราะว่าศรีสัชนาลัยเนี่ยมันสามารถเป็นป้อมพักกำลังได้ชัยภูมิของมันดีมากเป็นเมืองที่พระนเรศวรตอนมาตีเนี่ยจำได้ไหมมันมีช่วงหนึ่งที่พระนเรศวรจะย้ายคนจากทางภาคเหนือไปกรุงศรีอยุธยาให้หมดแล้วศรีสัชนาลัยเนี่ยไม่ยอมเมืองพิชัยก็ไม่ยอมนะฮะทั้งสองเมืองนี้ไม่ยอมแต่ว่าเขาก็รู้ว่าพระนเรศวรเก่งไงเขาก็ต้องเลือกชัยภูมิที่ดีที่สุดเพื่อสู้กับพระนเรศวรเขาก็เลยรวมกันสองเมืองเนี่ยมาอยู่ที่เมืองศรีสัชนาลัยนี่เป็นตัวอย่างแสดงให้เห็นว่าอ๋อศรีสัชนาลัยมันจะต้องดีมากๆอย่างอาแซหุ่นกี้ก็ต้องมาตีศรีสัชนาลัยก่อนนะก่อนจะไปตีสุโขทัยก่อนจะไปตีพิษณุโลกเนี่ยถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่ตีศรีสัชนาลัยไม่แตกเนี่ยเขาจะไม่มีใครจะบุกมาต่อนะครับสาเหตุที่ศรีสัชนาลัยเนี่ยมันชัยภูมิดีมากมันเป็นอย่างนี้ครับเพราะว่าอย่างที่บอกแหละด้านหนึ่งของศรีสัชนาลัยเนี่ยมันติดริมแม่น้ำยมนะครับการที่มันติดริมแม่น้ำยมเนี่ยทำให้ข้าศึกเนี่ยไม่สามารถบุกข้ามมาจากฝั่งตรงข้ามของแม่น้ำยมได้นอกจากนั้นเนี่ยมันมีเขาล้อมเมืองแล้วก็มีเมืองล้อมเขามันจะมีภูเขาลูกหนึ่งนะครับวิ่งตัดผ่านเข้ามากลางเมืองเลยไอ้ภูเขาที่ตัดผ่านเข้ามากลางเมืองเนี่ยมันก็จะมีวัดอยู่ข้างบนสองแห่งไอ้วัดเนี้ยโดยฟังก์ชันเนี่ยมันกลายเป็นหอสังเกตการในการเตรียมตัวสำหรับการต่อสู้นะครับมันเป็นวัดที่เหมาะกับการสังเกตการในการเตรียมตัวการต่อสู้เพราะฉะนั้นชัยภูมิของมันเนี่ยทำให้เมื่อไหร่ก็ตามที่ถางต้นไม้ออกแล้วขึ้นไปอยู่บนเจดีย์บนวัดเนี่ยมันจะสามารถมองเห็นได้ไกลลิบสายตาเลยผมเคยขึ้นไปยืนข้างบนเนาะแล้วก็มองไปอะไรเงี้ยแบบโหมันสุดลูกหูตามากคือถ้ามีกองทัพฝ่ายตรงข้ามมาเนี่ยมันเห็นตั้งแต่แบบนานมากกว่ากองทัพฝ่ายตรงข้ามจะมาถึงเราเนี่ยเพราะฉะนั้นมันแทบจะไม่มีทางเลยแล้วเราสามารถเหมือนเราสูงข่มอ่ะเรามองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูอยู่ตลอดเวลานอกจากมีภูเขาอยู่กลางเมืองอะนะครับมันยังมีเมืองล้อมเขาด้วยคือด้านซ้ายเนี่ยฮะถ้าเราหันหน้าเข้าประตูศรีสัชนาลัยด้านหน้าถ้าเราหน้าเข้าไปเนี่ยด้านซ้ายเนี่ยมันจะมีภูเขาอีกภูเขาหนึ่งนะฮะล้อมเป็นเหมือนกำแพงเมืองรอบเลยนะครับเพราะฉะนั้นมันมีเขาล้อมเมืองแล้วมันก็มีเมืองล้อมเขาโดยภูเขาที่อยู่ข้างนอกเมืองเนี่ยมันทำตัวเป็นกำแพงเมืองอย่างดีซึ่งก็ไม่มีใครสามารถยกทัพมาตีศรีสัชนาลัยจากด้านข้างหรือด้านหลังได้สมมติเราหันหน้าเข้าหากำแพงเมืองนะด้านขวามีแม่น้ำมาโจมตีไม่ได้ด้านหลังกับด้านซ้ายมาโจมตีไม่ได้เพราะมีภูเขาล้อมไว้ทางเดียวที่จะโจมตีสุโขทัยได้คือต้องเป็นด้านหน้าหมายความว่าจะต้องเอากำลังพลมาจุกไว้ด้านหน้าแล้วศรีสัชนาลัยเนี่ยเขาก็จะสร้างกำแพงเมืองแล้วกำแพงเมืองศรีสัชนาลัยนี้สวยมากสมบูรณ์มากมันเป็นศิลาแลงแล้ว มันก็สร้างกำแพงเมืองหนาๆเยอะๆสูงๆเนี่ยตรงด้านหน้านี่แหละเพราะมันรับศึกอยู่ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยศรีสัชนาลัยก็จะเป็นเมืองที่ทางกายภาพเนี่ยมีความสมบูรณ์แบบมากสวยมาก location ดีมากคือเป็นการเลือกพื้นที่และตลอดมานะฮะศรีสัชนาลัยไม่เคยหายไปจากประวัติศาสตร์เลยตั้งแต่คลิปนี้ไปเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องเมืองศรีสัชนาลัยในช่วงต่างๆของประวัติศาสตร์นะครับโอเคครับสวัสดีครับ